คนที่อยู่กับผมเป็นใครมาพูดคุยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมประเดชสาลีทอง
ตรงนี้บ้านอะไร
ตรงนี้อยู่บ้านโคกรัง ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์นั่นเองนะครับ นาข้าวของพี่กี่ไร่ครับ
นาข้าว8 ไร่ครับ
8 ไร่พันธุ์อะไรพันธุ์ข้าว
พันธุ์ข้าวกข15
กข15นะครับนี่ครับที่เราเห็นอยู่นี่อีกกี่วันจะเก็บเกี่ยวละ
ประมาณ10 กว่าวันครับ
โอ้อีก10วันนี้ก็อีก10กว่าวันนี้ก็เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ
ครับ
นะครับปีนี้ข้าวสวยไหม
สวยครับ
ถ้าบอกว่าข้าวสวยเนี่ยช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยผมไม่รู้ว่าชาวนาเนี่ยเขาบอกว่าคำว่าข้าวสวยเนี่ยมันเป็นลักษณะไงอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึง
คือรวงมันเต็มแล้วเม็ดมันเต็ม น้ำนมมันเต็ม มันไม่ค่อยมีข้าวลีบอะครับ
ไม่มีข้าวลีบ
ครับ
นะครับ เมื่อไม่มีข้าวลีบก็จะไม่ค่อยมีข้าวร่วงใช่ไหม
ครับ
ข้าวหล่นร่วงอะไรก็จะน้อยนะครับแล้วก็น้ำหนักก็จะได้ถูกไหมครับ
ครับ
โอ้รวงค่อนข้างยาวด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ปีนี้นะ8 ไร่ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรจากเดิมใช่ไหม
ครับ
นะครับ ปกติแล้วใส่ปุ๋ยกี่กระสอบ8 ไร่เนี่ย
8 ไร่ก็ใส่ประมาณ7 กระสอบ5 ถึง 6 ถึง 7 กระสอบนี่แหละ
นะอันนั้นคือปกติ
ครับ
แล้วปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ผมใส่ปุ๋ย3 กระสอบ และ3 กระสอบครับ
สามกระสอบ
แล้วก็เล่นโฟที อย่างเดียว
แล้วก็เล่นโฟทีอย่างเดียว
ครับ
แล้วโฟทีจะฉีดไปกี่ครั้ง
สามรอบครับ
3 รอบ
ครับ
สรุปว่าจาก7นะครับจาก7กระสอบโดยประมาณเนาะ
ครับ
นะครับ8 ไร่เนี่ยมาใช้ปุ๋ยเหลือแค่3 กระสอบ
สาม กระสอบ
แล้วก็มาฉีดพ่นโฟที
ครับ
นะครับ ประมาณ3 รอบ
ครับ
แค่นี้เอง
ครับ
โอ้โหได้อย่างที่เห็นนะครับมันต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ต่าง ผมว่าต่างเยอะ จากความรู้สึกของผม
จากความรู้สึกของเกษตรกรนะครับที่เรียกว่านะครับใช้จริงทำจริงด้วยแล้วผลลัพธ์ก็จริงๆอยู่ตรงนี้เลยครับนะครับ
ครับ
คิดว่าแพงไหม ที่เอาโฟทีเอา booster เอาอะมิโนแบ็กอะไรมาใช้เนี่ย แพงไหม
ผมว่าไม่แพงนะ ถ้าเราคิดดูกับค่าปุ๋ย ทุกวันนี้ ค่าปุ๋ยมันแพงเนาะกระสอบไปเป็นพันพันกว่าบาท อันนี้โฟที
ไม่กี่ร้อยบาท
ไม่กี่ร้อยบาท แต่เราฉีดได้ประมาณ20 กว่าไร่ต่อซอง
คุ้มกว่า
ผมว่าคุ้มกว่า
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของเกษตรกรที่มีผลลัพธ์จริงนะครับแชร์กับพวกเราได้ฟังกัน คิดว่าปีนี้ผลผลิตจะเพิ่มไหมครับ
เพิ่มครับ ผมว่าเพิ่มแน่นอน
เพิ่ม ดูจากอะไรครับ
ดูจากเม็ดรวงข้าวแล้ว
นี่นะครับนะครับหันกล้องไปดูเลยครับนี่ครับข้าวนะครับต้นสูงด้วยนะครับแล้วก็ นะครับเรียกว่ารวงแน่นทุกเม็ดจริงๆนะครับนี่นะครับ เอาละครับเอาใจช่วยครับขอให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะยิ่งทำนาปีนะครับนะฮะให้มีผลผลิตที่เพิ่มนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ